สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เราก็อยู่กับ game Shadow Fight 3 เหมือนเช่นเคยนะครับก็วันนี้ผมก็เพิ่งรู้ว่ามันมีอัปเดตไปผมไม่ได้เล่นตั้งแต่เช้าเลย พอเพิ่งตื่นมาก็ บ่าย 3ละ <laughs> ตื่นมาก็บ่าย 3ละ ก็วันนี้ก็มี การอัปเกรดนะครับเอ้ยอัปเดต มีอัปเดตมาใหม่ก็จะเป็น โหมดนี้ครับ สีสัน ล้ำลึกเหรอ ล้ำลึกสีสันล้ำลึกนี่ครับจะเป็นอันนี้จะเป็นอีเวนต์นี้มันคือแบบโหตอนแรกเห็นไอ้ตั๋วตัวนี้แล้วแบบโห100ตั๋วเลยเหรอวะคือแบบมันเยอะนะ มันเยอะมากโคตรเยอะเลยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปหาตั๋วได้จากที่ไหนใช่ไหมครับส่วนใหญ่อะ ถ้าอีเวนต์ก่อนๆอะมันจะมีแจกตามพวกอีเวนต์พวกนี้ครับ พวก quest พวกนี้ใช่ไหมมันจะมีแบบตั๋วมันจะเป็นการ์ดสีเงินเนี่ยมันจะเป็นอันเนี้ย มันจะเป็นแบบเนี้ย75ตั๋ว75ตั๋ว1ตั๋ว2ตั๋วอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีอีกช่องทางนึงที่ สายเปย์ ก็หาได้ง่ายครับนี่ครับสายเติมนี่300เติม300แล้วก็จะมี สกุลเงินปะไม่ใช่สกุลเงินเป็นการเติมแล้วก็จะมีใน ข้อเสนอพิเศษครับ ตัวข้อเสนอพิเศษมันจะมีตั๋วให้อยู่นี่เห็นนะมันจะมีตั๋ว ให้อยู่แล้วก็จะมีการ์ดพวกนี้มันจะมีตั๋ว นี่เห็นไหมคุ้ม ก็คุ้มนะแบบนี้ได้คุ้มนะได้300ตั๋ว275บาทคุ้มอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ได้300เพชร ได้กุญแจทอง15ดอก แล้วก็ได้โทเค็นคือไอ้ข้างหลังตั๋วนะครับที่เป็นสีม่วง750โทเค็นแล้วก็จะได้การ์ดมาครับเป็นการ์ดเซตนะใช่ปะ เป็นการ์ดเซตพรีเมียมมันจะได้เปิดการ์ดมา นี่มันจะได้เปิดการ์ดมา ก็จะมีช่องทางนี้แล้ว ผมลองกดเข้าไปดูละว่ามันได้ตั๋วจากทางนี้ได้เว้ยนี่ การลงทะเบียนครับกดเข้าไป แล้วก็ นี่ครับลงทะเบียน255บาท255เหรียญทองนี่50โทเค็น100พลังเงาแล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็นการ์ดหายากการ์ดหายากเป็นการ์ดน่าจะเป็นการ์ดสีเทาไม่ก็การ์ดสีฟ้านะครับ แล้วก็นี่ครับ100ตั๋วเอาไว้มาลงพวกนี้ นี่เอาไว้มาลงพวกนี้ ไอ้พวกนี้สำหรับผมว่าดีที่สุดก็น่าจะเป็น นี่ครับการ์ดตำนานการ์ดหา การ์ดมหากาพย์เนี่ย สีเนี้ยสีส้มเนี่ย มันน่าลงอันนี้ส่วนพวกโทเค็นพวกนี้ใช่ไหม ไม่รู้ว่า ไออีเวนต์มันยังอยู่หรือเปล่าอ๋ออีเวนต์ไม่อยู่แล้ว อีเวนต์เก็บปั๊มอีเวนต์เก็บโทเค็นไม่อยู่แล้วครับ จะเป็นอีเวนต์นี้แทนครับ สีสันล้ำลึกโอเค วันนี้เราจะไปสีสันล้ำลึกกัน กับ เซตตัวละครของผม ไปลุยเลย ไม่รู้ว่ามันจะยากมากยากแค่ไหนนะ อันนี้ไม่สนใจครับ สู้ไปเลย มันต้องการให้เรา เลือกอุปกรณ์ที่ดีที่สุดในการต่อสู้นะครับ คือสำหรับผมตอนนี้อันนี้ดีที่สุดละ ถ้าดีกว่านี้ก็คงเป็นของแดงแล้วอะพวก <laughs> โอเค รอครับ ยกที่1ครับ เจอกับตุลาการ แอเมทิส เฮ้ย อาวุธใหม่เหรอ ดาบสั้น อาวุธใหม่ หุ้ย ปืนเลเซอร์ what the อุ้ยเก่งโหดโหดโหด อุ้ย ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า เลือดลดเป็นคืบเลยเพื่อน โห เดี๋ยวต้องสู้เท่าไหร่เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9อู้ 9เลยเหรอ จัดมาดิ คลิปนี้จะน่าจะยาวหน่อยนะครับ ห้ามแพ้แม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ห้ามแพ้เลย มันเป็นการเอาชีวิตรอด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องห้ามแพ้นะครับ โอเค ผมจะตั้งใจเล่นละ อาจจะได้ยินเสียงรอบข้างนะครับ เสียงพัดลมเข้ามานะครับ อันนี้คืออะไรอะ ศีรษะแบบบาง ก่อพลังทำลายล้าง เพิ่มที่หัวของคู่ต่อสู้ โอ้ ว้าว ดี อันนี้อะไรอะ ผู้บริจาค พลังชีวิตบางส่วนจะฟื้นฟู คืนเมื่อสร้างความเสียหายแก่ศัตรู ว้าว เฮ้ย น่าสนใจ2อันเลยอะ เอาอะไรดีวะ เอาอะไรดีวะ อันนี้ก็ อันแรกฝั่งสีแดงก็เป็นตีแรง ส่วนอีกอันหนึ่งก็จะเป็นดูดเลือด เอาดูดเลือดดีกว่า ในผมก็ ค่อนข้างอยากได้อยู่แล้ว ผมก็ต้องการอยู่เหมือนกัน โอเค นี่ เฮ้ย เดี๋ยว เลือดไม่รี เฮ้ย เลือดผมไม่รี สังเกตได้หลอดเลือดข้างบนครับ เฮ้ย ยากละ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ เฮ้ย มันเก่งจัง เก่งจัง เฮ้ย ทำไมเลือดเราไม่เพิ่มวะ เฮ้ย เดี๋ยว ตั้งหลักก่อน ว้าว ตั้งหลักก่อน โว้ เออ สวย อ๋อ มันต้องคีย์เหรอ อย่างนี้รอบ2ผมก็แพ้ดิ เอ้ย รอบ3ผมก็มีโอกาสรอดน้อยเลย โอเค ตั้งใจ มีโอกาสพลาดแค่3ครั้ง เราต้องตั้งใจครับ ต้องเปิดโหมดฮาคิราชัน เจอเงาด้วย เข้าไปข้างหน้า สแลม โอเค เฮ้ยกูไกลจังโอ้โหเสียเลือดตาย กูตีไกลมากเลยถ้าเมื่อกี้เป็นท่าอะไรวะตีข้างบนหรือทิ่มธรรมดาวะโอ้โหตายเลย ไม่เอาไม่ โอเค มันจะปา มันยิงปืนมา เฮ้ยทำไมเราเสียเลือด เฮ้ยอย่างโคตร เฮ้ยทุกครั้งที่เราตี มันจะเสียเลือด โอ้โหมาถึงตอนแรกกูปวดหัวเลย โอเค อันนี้อะไรอะ ผ้าพันแผลพลังชีวิตส่วน บางส่วนจะฟื้นคืนเมื่อ เริ่ม แต่ละยกเอ้ยดีอันนี้คืออะไรอะ ไอ Shadow Focus ร่างเงาอยู่ได้นานขึ้นไม่เอาเอานี่ดีกว่า เริ่มเกมมาเราจะได้มีเลือด น่าจะดีกว่า มา เข้าไปข้างหน้าเลย สวยอาวุธตกแล้ว อาวุธตกแล้วเพื่อน เฮ้ย ตายไปจ้าเอ้ยทำอะไรอ่ะอ้าว <laughs> นึกว่ามันจะวางกับดักครับ <laughs> มัน ปวดท้องเมนตายโอเค ต่อไปมีของอะไรให้ปะ โอ้โหยก3เลยไม่มีอะไรให้เลยเหรอ กรงเล็บ ระยะประชิด เข้าไปด้วยพลังเงา เฮ้ยอึดจัง ตัวนี้อึดจังวะ เฮ้ย ปิดอาการ เฮ้ยโอ้มันสวนโอ้ย เข้ามา เอ้ย อย่ามาชิงตีก่อนดิ มันไม่ดีนะ โอ้ ตัวนี้ผมก็เสียเลือดหนักอยู่อะ เยอะอยู่เหมือนกันมันตีแรงมากเลยอะ เฮ้ย อะไรอะ แทงฉับพลัน พลังทำลายล้างส่วนหนึ่งที่ได้รับจะกลับ ไปหาศัตรูว้าว อันนี้ก็จะตีหัวเฮ้ยเราโดนตีบ่อยเหมือนกันนะเอาอันนี้ก็ได้เอาอันนี้เราโดนตีบ่อยอยู่เพราะฉะนั้นมันน่าจะมีประโยชน์ โอเค ปาของไปเลย ปามีดไป เลือดเราเต็มแล้วโอ้โหดี โอเค ทุกครั้งที่มันโจมตีเรามันจะต้องโดนสะท้อน damage กลับ เข้ามา โอ้โหยอดหน้าไปดิ โอ้ เอ้ยผมไม่ได้เล่นนานหรือว่าผมกะจังหวะไม่ถูกเองวะ ไอเวน โอ้ พลังเงาหมดละ มันตีแรงมากเลย โอ้โห นี่ตัวที่5นะ เลือดก็เกินครึ่งหลอดแล้วว่า บ้าแย่จริง เฮ้ยม้วนทำไมเราเพื่อน เฮ้ยมันเป็นพิษ แย่ละ โอ้ ตัวพิษต้องตีเว้นจังหวะครับ อย่าไปถึงพิษสีแดงถ้าพิษสีแดงมันจะตีรุนแรงมาก ไอ้เวน นี่ ก้มจังหวะนี้ปิดฉาก เฮ้ยว้าวโอ้แต่เลือดเราเสียเลือดเยอะเพราะพิษมากเลย ขอการ์ดว้าวสวย พลังเงาอยู่ในด้านขึ้นเอ้ยอันเมื่อเริ่มต้น แต่ละยกจะได้พลังเงาเพิ่มอันนี้คืออะไรอะ วงจรพิทักษ์อันนี้น่าจะเป็นการป้องกันนะ ป้องกันความเสียหายจากคู่ต่อสู้ ทุก 2-3 วิเฮ้ยดีทุกมันใช้คำว่าทุก 2-3 วิ ทุย เลือดเราน้อยมากเลย อึดจังวะมึงอะ เฮ้ยโดนอะไรอะ เก้าย่างระมัดระวังเหรอ เฮ้ยอ้าววางกับดักเสร็จกูดิ เฮ้ยเออสวย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเออสวยดี ตี ถอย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  เออสวย ลุกขึ้นมาให้ทันลุกขึ้นมาให้ทันเออแค่นั้นแหละโอเคตัวนี้เราไม่ค่อยยากลำบากเท่าไหร่ ได้รีเลือดมา กี่เปอร์เซ็นต์วะ 30% ก็ดี ก็ถือว่าเกือบเต็มอยู่เหมือนกัน เฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยอ้าวเป็นไรตายวะอ๋อโดนสะท้อน damage ตาย ไม่คิดว่าจะมีตัวเล่นซ่อนแอบด้วย อันนี้ แวมไพร์มีโอกาสตีดูดเลือดอันนี้พลังเงาเพิ่มขึ้นเอาอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อการตีของเราเลย โอเค ตุลาการพวกนี้ โอ้ย โอ้โหเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง มดกัด มดเยอะครับในห้องมดเยอะมาก โอเคต่อ เข้าไปข้างหน้าไวสแลมไปก่อนเลยหนึ่งดอก ตีหัวมันหนึ่งทีเพื่อเลือด โอเคมันปาเป็นดาวกระจายมาไอ้เวนี่แม่งรู้มาก โอเค หลบ โอ้ยได้เลือดได้เลือดได้เลือด สวยสวย เฮ้ย สวย สวน โอเค โอเคได้เลือดได้เลือด เข้ามาโอ้ย อู้แรงมากเลยอ่ะเฮ้ยฮัลโหลเพื่อนแรงจัง แรงจังครับ เฮ้ยถอย เข้าไปข้างหน้าสแลม ตีหัว ก่อนขี้จะหมด มันปามา กระโดดตี อกพัง เฮ้ยสวน จบกันแค่นี้แหละ ยืดอกพบถุงฉีกถุงเลย โอ้ว้าวโอ้ว้าวเราชนะได้ง่ายๆ perk มาดี ยกความดีความชอบให้ perk มาดี perk ดี โอเค มาดูของที่ได้ครับ ว้าว อัปเกรด ไม่ต้องการเลยอัปเกรดนี้ โอเคได้โทเค็นแล้วก็ได้ตั๋วมา100อัน ก็ว้าวได้ตั๋วเพิ่มมาอีก5อัน105อันเย่หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้ว โอเคเราไปรับของ ได้ตังมา 16,000 โอเคครับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับก็วันนี้ไม่มีอะไรมากก็คือแบบว่ามันโหดอะ <laughs> มันโหดมากก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เข้าไปติดตามใน TikTok กันเยอะๆนะครับก็ขอบคุณที่รับชมมากๆเลยครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ ฝันดีก่อนนอนนะครับ
What? What the?